Donovan Story สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปนะครับ ภาษาจีนเบื้องต้นนะครับ ในหัวข้อ Pinyin แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะครับรวมไปถึงเสียงสระด้วยนะครับ เป็นฉบับรวดเร็วแบบคนไทยคุยกันแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เอาล่ะนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลืมในส่วนของพยัญชนะไทยนะครับ ทั้งหมดแล้วก็พยัญชนะภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แบบเราละไว้ก่อนนะครับ เราแยกเอาไว้ก่อนนะครับ เราลืมไปก่อนแล้วกันนะครับ ชั่วขณะหนึ่งนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะเรียนเนี่ยนะครับ ก็คือในส่วนของพยัญชนะแล้วก็เสียงสระในภาษาจีนนะครับ เป็นแบบ Pinyin นะครับ รูปที่ผมนำมาอยู่นี่ก็มาจากนะครับเว็บไซต์ Go East Mandarin นะครับ สามารถไปค้นหาดูได้นะครับ เอาละเรามาเริ่มกันก่อนดีกว่านะครับ ในส่วนของพยัญชนะภาษาจีนนะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกไปครับว่าภาษาจีนเนี่ยเป็นอักษรภาพนะครับ เป็นอักษรภาพหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะสะกดนะครับ เป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับ แต่ก็เพื่อให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้เรียนรู้ในส่วนของภาษาจีนนะครับ ก็เลยมีการสร้างในส่วนของ Pinyin นะครับ ขึ้นมาในการอ่านออกเสียงหรือว่าสะกดคำในการพิมพ์หรือว่าในการอ่านฝึกสอนหรือว่าเรียนก็ตามนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปลองค้นหานะครับในส่วนของ Chinese Pinyin Song นะครับ จะเป็นคนจีนนะครับร้องเพลงแบบเหมือน A B C นะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของพยัญชนะภาษาจีนแทนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะได้ยินนะครับการออกเสียงจากคนที่เขาใช้ภาษาจีนนะครับ เป็นภาษาแม่นะครับ เราก็เป็นคนไทยนะครับ อาจจะออกเสียงตัวบางตัวเนี่ยได้ไม่ชัดเท่าเขาก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกนะครับ ผมจะไล่ไปตามแถวนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็จากบนลงล่างนะครับ เปอร์นะครับ เปอร์ เปอร์ ตัวแรกครับตัว B เปอร์นะครับ เพอ เพอ ตัว P เพอ ตัว M เม เม ตัว F เฟอ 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 ตัว D ครับ เตอ เตอ ตัว T เธอ เธอ ตัว N นะครับ เนอ ตัว L เลอนะบรรทัดแรกจบแล้วนะครับ เปอ เพอ เมอ เฟอ เตอ เธอ เนอ เลออ่ะบรรทัดแรก บรรทัดที่2นะครับ ตัว G เกอ ตัว K เค ตัว H เฮ ตัว J G ตัว Q นะครับ ชีฟังนะครับ ตัว Q นะครับ ชีตัว X นะครับ C C ZH นะครับ ออกเสียงว่าจืจื CH นะครับ ออกเสียงว่าชื่อชื่อ โอเค บรรทัดแรกบรรทัดที่ 2 จบไปแล้วนะครับ บรรทัดที่ 3 นะครับ ตัว S ตัว H ตัว S กับตัว H นะครับ ตัว S กับตัว H เนี่ยนะครับ ออกเสียงว่าสือสือสือนะครับ ตัว R เรื่อเรื่อ ตัว Z นะครับจื้อจื้อ ตัว C ซื่อซื่อ ตัว S ตัว S นะครับ S เนี่ย สือสือ ตัว Y E E ตัว W หูหูโอเคนะครับ ในส่วนของพยัญชนะจีนนะครับ ที่เป็นตัว Pinyin จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของสระกันบ้างดีกว่านะครับ ตัว A ครับ R R ตัว O นะครับ O O ตัว E นะครับ E E ตัว I E E ตัว U นะครับ U U U ครับเสียง U U นะครับ ตัว U นะครับที่มี 2 จุดด้านบนนะครับ เหมือนลูกตาออกเสียงเหมือนกับเราลงลูกระนาดแล้วก็ขึ้นมานะครับหูหูนะครับหูนะครับ เหมือนตัวที่เขาเขียนเป็นตัว U นี่ก็เป็น U นะครับ ต่อมาครับผม AI นะครับ I I ตัว E กับตัว I นะครับ เอยเอยนะครับ บรรทัดแรกจบแล้วนะครับ บรรทัดที่2นะครับ ตัว U ตัว I นะครับ อ่านว่า อุย อุย นะครับ ตัว A ตัว O อ่านว่า อาว อาว ตัว O ตัว U อ่านว่า O O นะครับ ตัว I ตัว U อ่านว่า u u เหมือนตัวอักษรเขาเขียนเป็นตัวเลข 6 ใช่ไหมครับ เลข 6 ก็คือลิ่วนะครับลิ่ว อิวลิ่วนะครับ ต่อมาตัว I ตัว E นะครับ เย เย ต่อมานะครับ ตัว U มีลูกตาด้านบน แล้วก็มีตัว E ข้างหลังนะครับ ออกเสียงเย เย นะครับ ต่อมาตัว E ตัว R นะครับ เออ เออ ต่อมาครับตัว A ตัว N ออกเสียงว่าอัน อัน บรรทัดที่ 2 ก็จบแล้วนะครับ ลงมาบรรทัดล่างนะครับ ตัว E ตัว N อ่านว่า n n ตัว I ตัว N อ่านว่า in in ตัว U ตัว N อ่านว่า เอิน ไม่ใช่ ขอโทษนะครับ ตัว U ตัว N อ่านว่า อุน อุน ต่อมาครับ ตัว U มี ตาด้านบน แล้วก็มีตัว N อ่านว่า ยุน ยุน ตัว A N G อ่านว่า อัง อัง ตัว E N G อ่านว่า เอิง เอิง ตัว I N G อ่านว่า อิง อิง ตัว O N G อ่านว่า อง อง นะครับ ก็จบแล้วนะครับในส่วนของสระนะครับ ใครในตอนนี้ที่รู้สึกว่า โอ้โห มันออกเสียงอะไรเนี่ยนะครับ สระก็ไม่ใช่ พยัญชนะก็ไม่ใช่ มันจะมาจีมันจะจีมันจะมาเตอ อุยอุยอาร์อะไรเงี้ย ออกเสียงยากนะครับ ก็ บอกว่าทุกคนทุกท่านที่รู้สึกอย่างนี้เนี่ยก็มาถูกทางแล้วครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ใช่ ผู้ที่ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาแม่อยู่แล้วนะครับ จะให้เราคุ้นชินเลยออกเสียงชัดเป๊ะทุกคำเลยเนี่ยก็คงจะ เป็นไอ้โกงเกินนะครับ คงจะยากเกินไปนะครับ เราก็ต้องมีการฝึกฝนนะครับ เราคงจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะออกเสียงคำบางคำหรือว่าตัวบางตัวเนี่ยได้เป๊ะเหมือนที่ ชาวจีนเขาพูดกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เอาล่ะ เราจบในเรื่องของพยัญชนะนะครับ แล้วก็ สระไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาในเรื่องของวรรณยุกต์บ้างดีกว่านะครับ วรรณยุกต์หรือภาษาอังกฤษก็คือโทนนะครับ โทนเสียงนะครับ เอาล่ะ แล้วก็ลืมนะครับ ลืมวรรณยุกต์ไทยไปก่อนนะครับ แต่ผมจะเอามาเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวเลขด้านบนไหมครับ 1 2 3 4 แล้วก็เสียงเบานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัว Pinyin นะครับ ภาษา จีนนั่นแหละนะที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นะครับ ตัว B ออกเสียงว่า b ป ปคือปอปานะครับ กับตัว A เป็นเสียง R ใช่ไหมครับ เป็นปา เดี๋ยวผมจะเรียงนับเสียง1ถึง4นะครับ ปา ป๋า ป๋า ปะ แล้วก็เสียงเบาเป็นปะ ปาป๋าป๋าปะ ปะนะครับ จะเห็นว่านะครับเสียงที่1เนี่ยจะเป็นเส้นตรงๆนะครับ ข้างบนหัวของสระที่เป็นตัว A ใช่ไหมครับ เป็นขีดตรงๆเลยนะครับ เสียง2ล่ะจะเป็นลักษณะเป็นเส้นนะครับ ขีดจากข้างล่าง ขึ้นข้างบนนะครับ เหมือนทางชันนะครับ เสียงที่3จะเป็น ขีดจากบนลงล่างแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ เหมือนเป็น ช่องว่างนะครับ ลงมาเป็นเหวนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ เป็นเหมือนมุมฉากที่เอียงๆนะครับ แล้วก็เสียงที่4เนี่ยจะขีดจากข้างบนลงข้างล่างเหมือนทางลาดนะครับ แล้วก็แบบเสียงเบาเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์นะครับ เหตุผลที่ผมเอาตัว กากากาก้าข้างล่างมา โชว์ด้วยเนี่ยนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่สิมันต้องเป็นกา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 นะครับเหตุผลที่ผมเอาตัวกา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 ข้างล่างที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมา กับไว้ด้วยเนี่ยนะครับเพราะว่า เมื่อเราเทียบเป็นภาษาไทยแล้วนะครับการที่เราจะใช้นะครับวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามเสียงของมันจริงๆเนี่ย เราต้องใช้กับตัวที่เป็นอักษรกลางเท่านั้นนะครับถ้าเป็นอักษรสูงอักษรต่ำเนี่ยเวลาเรา เปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นคำเอกไม่ว่าจะเป็นคำตายนะครับสระเสียงสั้นเสียงยาวนะครับเสียงก็จะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเอามาเทียบกันเป็นรายตัวเนี่ยบางทีอาจจะเกิดความสับสนได้นะครับ ภาษาไทยคืออะไรครับ กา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 นะครับถ้าเป็นภาษา Pinyin จีนนะครับก็เป็น ปาป๋าป๋าปะ ปะนะครับแตกต่างกันเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราก็มาลอง ทำแบบฝึกหัดเล่นๆดูแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะออกเสียงคำด้านบน ได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตัวข้างบนเนี่ยเป็นตัวอักษรจีนนะครับส่วนตัวข้างล่างที่ผมเขียนไว้กำกับไว้เนี่ยเป็นตัวเสียง Pinyin นะครับว่าต้องอ่านยังไงนะครับ เพื่อลองจินตนาการดูว่าเราเนี่ย เป็นชาวต่างชาตินะครับที่จะ เรียนภาษาจีนนะครับ แล้วไม่มี Pinyin ข้างล่างเลยนะครับมีแค่ตัวอักษรจีนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องยากในการออกเสียงนะครับคงจะต้องไปถามคนอื่นทุกครั้งว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันออกเสียงยังไงนะเดี๋ยวออกเสียงให้ฟังหน่อยสินะครับคงจะเป็นเรื่องที่ยากถูกไหมครับ แล้วนั่นแหละ Pinyin ก็เลย มีส่วนนะครับในการช่วยชาวต่างชาติเนี่ยในการเรียนภาษาจีนได้เยอะเลยนะครับ เอาละตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับออกเสียงยังไงครับ ตัว F นะครับเป็นเฟอร์ใช่ไหมครับเฟอร์เฟอร์แล้วก็ an อันเฟอร์อันฟันฟานนะครับอันนี้เป็นฟานฟาน แล้วสระล่ะนะครับอันนี้เป็นขีดลงใช่ไหมครับขีดลงจาก บนลงล่างนะครับอันนี้เป็นเสียงที่4นะครับฟานฝานฝานฟานนะครับฟานนะคำนี้อ่านว่าฟานนะครับ ต่อมาครับ คำตัวที่2นะครับ h h ชชนะครับ a n g อังช่างเชอังช่างช่าง ช่างนะครับสัญลักษณ์ข้างบนล่ะนะเป็นตัวขีดจากบนลงล่างเหมือนกันนะครับเป็นเสียงที่4นะครับช่างฉางช่างช่างนะครับช่าง คำที่2ออกเสียงว่าช่างนะครับ คำที่3ล่ะนะครับ P นะครับตัว P เพอเพอ แล้วก็ตัว EI A A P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  นะครับตัวอักษรข้างบนตัว e เป็นตัวขีดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะเป็นเสียงที่2นะครับเพยเผย เผยนะครับคำที่2เอ้ยคำที่3อ่านเสียง คำที่3ออกเสียงว่าเผย เผย นะครับ คำที่ ใช่คำที่4ล่ะคำที่4นะครับ ตัว G นะครับเก เกนะครับเก U N E ล่ะ กวน วันวันกวนกวนนะ เสียงขีดตรงตัว N เป็นนะครับเป็นเสียงขีดตรงๆใช่ไหมครับเป็นเสียงที่1นะครับก็เป็นกวน กวน ถ้าเราเป็นเสียง2ล่ะ กวนกวนกวนเสียง3ล่ะกวนเสียง4กวนนะ แต่ว่าตัวที่4เอาเสียงว่ากวน กวนนะครับ คำสุดท้ายนะครับ ตัว y y ใช่ไหม y y ออกเสียงตัว y y นะครับ สระล่ะ u กับตัว e w w รวมกันเป็น e u u u นะครับ แล้วสระล่ะสระเอ้ยพยัญชนะด้านบนล่ะนะครับเป็นขีดจากบนลงล่างเป็นเหมือนทางลาดนะครับปึ๊บเป็นเสียงที่4นะครับ เยเยเย เย เยนะครับคำที่4เฮ้ยคำที่5นะครับ ออกเสียงว่าเย่นะครับเย่นั่นเอง ก็เรียบร้อยครับในส่วนของ พยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์ภาษา แบบ Pinyin นะครับ ก็ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะอ่านในส่วนของ Pinyin ได้แล้วนะครับสามารถที่จะทบทวนแล้วก็อย่าลืมไปฟังในส่วนของ Chinese นะครับ Pinyin Song ด้วยนะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย รับรู้ว่าเสียงจริงๆเนี่ยผมอาจจะออกเสียงบางทีมันอาจจะอื้อๆอึงๆนะครับแล้วยิ่งออกเสียงผ่านไมโครโฟนหรือว่า พูดกันอย่างนี้เนี่ยนะครับบางทีคำบางคำเนี่ยออกเสียงคล้ายกันมากนะครับ จะชีจะซีเนี่ยดูแล้วแยกออกนะครับแยกได้ยากนะครับแยกได้ยาก เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองฟังนะครับที่เจ้าของภาษาเขาลองออกเสียงดูนะครับว่า มีความแตกต่างกันหรือว่าคล้ายกันแค่ไหนนะครับ โอเคก็จบแล้วครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและยังสามารถส่งแฟนอาร์ตและสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่เพจ Donovan Story นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ